ติดตั้งประตูหน้าต่าง uPVC สีดำแผงใหญ่ เริ่มปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ เราก็เริ่มด้วยงานแผงใหญ่ที่ติดตั้งยากและน้ำหนักค่อนข้างสูง ด้วยสเปคกระจกแผงภายใน Tempered สิบ มิลลิเมตร และแผงภายนอกด้วยความหนา หกบวกหก กระจกลามิเนต งานติดตั้งทั้งบานเลื่อน บานช่องแสงติดตายแผงใหญ่ uPVC สีดำที่นำเข้าจากประเทศจีน แต่คุณภาพเทียบเท่า Vignet uPVC ทั้งความแข็งแรงและระบบล็อก Multi Point Lock เช่นเดียวกับงานสีขาว British Luxury ตามขั้นตอนการดำเนินงานแบบวิดีโอให้รับชมครับ ขนาดใหญ่สุดประตูหน้าต่าง uPVC สำหรับงานประตูหน้าต่าง Vignet กับรูปแบบต่างๆนั้นก็จะมีข้อจำกัด โดยวันนี้เราจะมาแนะนำสเปคงานบานฟิกซ์แผงใหญ่ตามวิดีโอกันครับ โดยปกติกระจกแผ่นเดียวที่ใหญ่ที่สุดที่เราทำได้นั้นคือ สาม เมตร คูณ สองจุดเก้า เมตร หากกรณีอาคารหรือตำแหน่งติดตั้งนั้นสูงเกินไป เราจะทำการซอยกระจกต่อกันในเฟรมเดียวกันอีกที เช่น หน้างานกว้าง สี่ เมตร จะต้องใช้กระจก สอง แผ่นมาต่อกันนั่นเองครับ จะไม่สามารถทำแผ่นเดียวแบบเต็มๆได้ และที่พูดมานั้นคือข้อมูลเบื้องต้นครับ หากต้องการทราบรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมหรือมีคำถาม สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด ห้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท วิกเน็ต ได้ครับ